สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินนะคะก็จะพามา สรุปนะคะแนวทางลาวพัฒนานะคะของงวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ลาวพัฒนานะคะพี่น้อง เดี๋ยวพูดผิด เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะแนวทางเข้านะคะ ศูนย์ห้า นะคะล่างนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตัววิ่งมาเพราะว่าเลขหลักหกตัวเนาะถ้าเป็นบ้านแอดมินหรือฝั่งเพื่อนบ้านประเทศลาวนะคะก็จะจับหกตัวหน้านะคะ ห้าแปดนะคะหลุดนะคะศูนย์สามแอดมินก็ให้เข้านะคะดีนะแต่เป็นตัวแถมนะทุกคนคิดแล้วนะคะถ้าไม่เอาสามศูนย์ก็มาวางไว้ตรงนี้มาอิลีอิลอพี่น้อง สามศูนย์ค่ะโพดโพบักโมบักแตงนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สาม หก แปด สี่ หนึ่ง ห้านะคะ เด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่สี่กับแปดนะคะเด่นสี่และเด่นแปดนะคะสำหรับรอบนี้นะคะสี่แปดนะคะตามได้นะคะสี่แปด หรือสี่สามนะคะเขาจะเป็นเลขพี่เลขน้องกันนะคะทุกคนแปดกับสามนะคะ เด่นมันจะมาเจาะสี่นะคะ เด่นสี่นะคะก็จะมี สี่สองนะคะ สี่สอง สี่ห้า สี่หกนะคะเพราะว่าสี่แปดเอ็นมินวางไว้ตรงนี้แล้วนะคะอย่าลืมตามนะคะสี่เก้านะคะสี่หกกับเก้านะคะเป็นตัวเดียวกันนะคะบางทีนะคะเขาชอบมาคู่กันบางทีก็มา อันเดียวนะคะพี่น้อง เนี่ยแอดมินต้องแปลงร่างนะคะสำหรับเด่นแปดนะคะก็จะมี แปดศูนย์นะคะ แปดห้า แปดหกนะคะเพราะว่าแปดสี่แอดมินเอาไว้ตรงนี้นะคะ อย่าลืมตามเอ้ยอย่าลืมตามแปดเก้านะคะว่าเป็นสี่เก้าพะนะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น สามห้า ศูนย์ห้า ห้าหกนะคะแล้วก็จะเป็นหนึ่งสี่นะคะทุกคน สำหรับเบิ้ลนะคะงวดนี้เบิ้ลไม่มานานแล้วเบิ้ลก็ตามได้นะคะมีหนึ่งหนึ่งนะ มีหนึ่งหนึ่งมีสามสาม มีห้าห้านะคะเบิ้ลนะแล้วก็แปดแปดนะคะเบิ้ล ตัวที่แอดมินชอบนะคะ สามหกนะคะแอดมินขออนุญาตแถมนะสามหก สามเก้านะคะอืม สามศูนย์ไม่น่ามาแล้วนะคะมาสองงวดติดแล้วนะไม่น่ามาแล้วนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นสี่หก สี่หกสามห้าห้าสาม นะคะ แปดหกหกแปด สี่ห้าห้าสี่นะคะหนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สี่สองสองสี่นะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะใครอยากเข้าบ้านนะคะก็อย่าลืมนะคะ add กันเข้ามาได้นะคะเป็นบ้านฟรีนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า